เรามาดูโรตีของที่เมืองอิมฟาลรัฐมณีปูกันนะคะมันอันนี้เป็นออเดอร์ของเรา ดูแล้วน่าอร่อยมาก ๆ เลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะโรตี ก็หน้าตาจะเหมือนของที่บ้านเราอะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะไม่ใส่เนย ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็คือจะทานกับบิรยานีไก่หรือว่าจะทานกับไอ้ตัวเนยนะคะ ตัวนี้ก็ทานกับเครื่องเคียงก็คือแทนข้าวอะค่ะ ก็จะเป็น main เอ่อเพราะว่าเป็น main แทนข้าวเรานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่เป็นของเรานะคะ ที่เราออเดอร์นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอย่างอื่นด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตลาดก็ยังไม่เลิกเลย ที่เป็นตลาดขายส่งอะค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่คนที่นี่ก็จะหน้าตาไม่ค่อยเหมือนอินเดียอินเดียนะคะ หน้าตาก็จะดูเป็น เหมือนคนเมียนมานะคะ นะคะ เหมือนคนเมียนมา เนี่ยค่ะ ดูคนขายก็จะไม่อินเดียอินเดีย อันนี้ก็จะเป็นคนที่เพิ่งเจอค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าเขาก็จะเหมือนคนบ้าน